มาครับวันนี้เรามีรถนะครับ SUV Crossover นะครับแบรนด์ยอดนิยมของตัว Honda นะครับในราคาย่อมเยานะครับ มาให้เลือกครับ3รุ่นนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเม้งนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับด้านหลังผมเลยนะครับเรามีนะครับรถ SUV นะครับ Crossover นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมของตัว Honda นะครับในราคาย่อมเยานะครับมาให้เลือก 3 รุ่นนะครับรายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันรีบที่ตัวท็อปก่อนเลยครับในส่วนตัวรุ่นนี้นะครับไปโฉมรุ่นของตัว RS แล้วนะครับราคาป้ายแดงคันนี้นะครับจะอยู่ที่1ล้านครับ190,000นะครับ9,000 บาทครับวันนี้ครับทางเพชรยนต์ของเราขายเพียงแค่ 589,000 บาทครับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 10,000 เท่านั้นนะครับเริ่มมาที่ด้านหน้ากันเลยนะครับออกแบบดีไซน์ออกมานะครับให้ดูนะครับเรียบหรูนะครับพรีเมียมมากขึ้นนะครับกระจังด้านหน้าไฟด้านหน้าเลยจะเป็นงานไฟครับของตัว LED เต็มระบบแล้วนะครับมีงาน daylight ให้พร้อมแล้วนะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับออกแบบดีไซน์มาด้วยงานโครเมียมนะครับจะได้เป็นงานสีโครเมียมลงเงาสีดำนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Honda ไฟฝั่งขวานะครับสวยใสเดิมๆแล้วนะครับต่อมานะครับโฉมของรุ่นตัว RS นะครับที่เขาจะได้มาก็คือในส่วนตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับเขาจะออกแบบดีไซน์ตกแต่งตรงนี้มาให้แล้วพร้อมกับงานไฟนะครับที่เป็นงานไฟ daytime ของตัว LED หลอดเรียงนะครับทั้งสองฝั่งนะครับต่อมานะครับให้ดูนะครับรายละเอียดของตัวด้านหน้าก็จะอาจจะมีริ้วรอยของตัวคราบแมลงเล็กๆน้อยๆนะครับผมต้องบอกตามตรงเลยแต่ว่า พวก detail ตรงนี้อย่าผมทำการนะครับทำสะอาดครับเก็บริ้วรอยรายละเอียดของตัวงานให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับให้ดูงานฝากระโปรงครับเหลี่ยมสันคมนะครับสภาพฝากระโปรงนะครับบางๆเดิมๆสวยๆนะครับและก็ในส่วนของเอกลักษณ์ของตัว RS นะครับก็จะได้ตัวแม็กครับที่เป็นนะครับใบพัดนะครับ5ก้านนะครับขนาดของตัว แม็กครับ17 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางครับ215นะครับ ความหนานะครับ55เป็นยาง R17 นะครับปียางเป็นปีของตัว22ของโยโกฮาม่าแล้วนะครับสภาพของตัวแม็กนะครับเดิมๆนะครับยางยังใช้งานได้ยาวๆนะครับให้ดูโช้คด้านในนะครับ คันนี้ครับเพิ่งเข้ามานะครับผมทำการแค่ทำการล้างครับชำระล้างแค่เบื้องต้นนะครับแต่ให้ดู detail ของตัวโช้คยังสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ในส่วนของคิ้วนะครับโป่งซุ้มล้อของตัวรุ่นตัวท็อปนะครับเขาจะตัดด้วยงานครับที่เป็นงานสี gloss black ให้แล้วนะครับงาน body นะครับคันนี้นะครับแค่ทำการชำระล้างเฉยๆนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับเราขายกันตรงๆนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยให้นะครับผมมาทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นงานสีดำ gloss black แล้วนะครับเป็นมีไฟเลี้ยวนะครับในตัวนะครับพร้อมกับตัวกล้องนะครับมองมุมอับสายตานะครับของตัว Honda ไอ Honda นะครับเป็นบอสให้พร้อมนะครับ ต่อมานะครับคันนี้มาพร้อมระบบของตัวนะครับกุญแจ Keyless Go นะครับก็คือในกรณีที่เรานะครับเดินออกจากรถนะครับระบบจะทำการล็อกให้โดยอัตโนมัตินะครับหรือสามารถทำการเปิดได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับในกรณีที่เราเก็บกุญแจนะครับไว้กับทางกระเป๋านะครับ กันสาดติดตั้งให้แล้วนะครับเดิมนะครับอันนี้จากศูนย์เลยนะครับดูได้นะครับง่ายๆครับโลโก้นะครับกรณีที่เป็นโลโก้ของตัว Honda นี่คือกันสาดแท้เดิมจากโรงงาน ต่อมาด้านข้างนะครับเขาออกแบบดีไซน์ออกมาได้สวยแล้วนะครับให้ดูนะครับงานภายในนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับ ปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถนะครับอันดับแรกเลยนะครับอันนี้ผมก็ต้องบอกตรงๆครับรายละเอียดของตัวการดูโครงสร้างนะครับหนึ่งนะครับรอย spot เป็น arc นะครับต้องสวยนะครับ เรียงตัวนะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยการเคาะของตัวงานโครงสร้างด้านบน นะครับ ทั้งด้านบนและก็งานด้านข้างนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมครีบ robot ต้องอยู่นะครับ ครบนะครับรอย spot เป็น arc กลมนะครับเดิม ต่อมานะครับงานเสาบีหัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับสติกเกอร์ nameplate เลขตัวถังต้องอยู่ครบ ไม่มีรอยลอกนะครับ หรือรอยการแกะของตัวงานสติกเกอร์นะครับ เลขตัวถังต้องตรงกับตัวรถนะครับ แผงประตูด้านหน้านะครับ หัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับเหมือนกันทั้งด้านบนและก็ด้านล่างครับ วัสดุของตัวแผงประตูนะครับถือว่าสวยเลยนะครับ ได้เป็นงานหนังครับตัวพรีเมียมนะครับกระจกลดลงวัสดุนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ วัสดุหนังนะครับ ด้านล่างจะเป็นงานพลาสติกลำโพงที่วางแก้วน้ำนะครับมีให้ ต่อมารุ่นตัวนี้นะครับตกแต่งนะครับในส่วนของบันไดด้านข้างมาให้พร้อมแล้วนะครับออกแบบดีไซน์นะครับ ประตูฝาหลังนะครับ จะจับด้านบนนะครับ ซึ่งตัวผมชอบนะครับ การออกแบบดีไซน์ของตัวเจ้า HR-V คันนี้ครับ ออกแบบด้านข้างออกมาให้ดูเรียบหรูนะครับมากขึ้นนะครับ เปิดง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูโครงสร้างนะครับ ผมแกะให้ดูละเอียดเลยนะครับ เหมือนลูกค้ามารับชมเองนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ โครงสร้างนะครับ สภาพสวย นะครับ เดิมรอย spot เป็น arc ทางด้านบน และก็ด้านข้างนะครับ ผมแกะให้ดูละเอียดเลยครีบ robot อยู่ครบนะครับ งานแผงประตูนะฮะให้ดูนะครับ หัวน็อตเดิมสภาพเดิมสวยนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่าง แผงประตูนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ไม่มีรอยชำรุดด้ามจับงานประตูเปิดนะครับ สวิตช์ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำนะครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับต้องซื้อนะครับกับทางบริษัทนะครับชั้นนำนะครับที่ไว้ใจได้นะครับ เรามีนะครับทีมงานครับผู้ที่จัดซื้อนะครับ ที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีในการนำรถครับคุณภาพเกรด A ตรงนี้เข้ามาครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจเรามีบริษัทครับชั้นนำของตัวบริษัทชิคนะครับที่เป็นมาตรฐานของการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถนะครับ ตรงนี้เข้ามาตรวจสอบรถให้อีกครับ274 จุดครับลูกค้าสบายใจได้นะครับในการเลือกซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะครับ ต่อมาครับด้านหลังนะครับให้ดูรอยแม็กด้านซ้ายก่อนนะครับสภาพแม็กเดิมสวยนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานเบรกดิสทั้ง 4 ล้อนะครับยางได้ยางโยโกฮาม่าปี 22 แล้วนะครับ สภาพโช้ค เดิมนะครับสวยเลยนะครับผิวโป่งซุ้มล้อออกแบบดีไซน์มาให้แล้วนะครับ งานท้ายต่อมาให้ดูงานท้าย งานท้ายนะครับคันนี้รุ่นโฉมตัวไม่เช้งครับที่เป็นตัวปี 18 นะครับก็จะออกแบบดีไซน์ของตัวไฟท้ายที่เป็น LED ให้พร้อมโลโก้นะครับอยู่ครบนะครับโลโก้ของตัว RS นะครับมีนะครับอยู่ครบเลย งานสปอยเลอร์ไฟเบรกที่3มีให้นะครับ มีงานนะครับ shark fin รับสัญญาณข้างบนให้แล้วนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวชายด้านหลังกันชนท้ายไฟทับทิมมีให้ 2 ฝั่งนะครับ เป็นงานสี gloss black แล้วนะครับ ฝาท้ายนะครับถือว่าเปิดสบายเลยนะครับ ในส่วนของตัวเจ้า Honda HR-V นะครับไม่ได้หนักมากเกินไป ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับ มีฐานรองให้พร้อมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของชุดประแจแม่แรงล้ออะไหล่ด้านหลังมีให้ ให้ดูด้านท้ายนะครับ งาน detail ของตัวด้านท้ายนะครับ ซีลเดิมนะครับ ไม่มีรอย การเคาะนะครับ หรือรอยบุบหรือการชนท้ายของตัวงานโครงสร้างด้านหลัง ไฟคอนโซลนะครับ ด้านหลังมีให้ ถือว่านะครับห้องโดยสารของตัวด้านหลังนะครับ ก็ ถือว่ากว้างเลยนะครับ ในการนั่งผมนั่งให้ดูนะครับ ถือว่ากว้างนะครับ ในการ เก็บของสัมภาระเพิ่มเติม หรือสามารถทำการพับ นะครับ เบาะของตัวแถว 2 ทั้งสองฝั่ง ในการขนของสัมภาระนะครับ จะเป็นพื้นที่ราบเรียบไปเลยนะครับ ในการขนของเพิ่มเติมนะครับ ใช้งานพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะครับ ต่อมาให้ดูโครงสร้างหลัง หัวน็อตสภาพเดิมฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ดูได้จากทางรอยสปอตเป็นอาร์คเดิมนะครับ กระบอกโช้คเดิม ถือว่าสวยเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหา SUV Crossover นะครับ ในราคาที่ย่อมเยานะครับรุ่นของตัวท็อปตัวนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ครับของการครับใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะขับในเมืองก็ได้ หรือใช้งานนอกเมืองก็ดีนะครับ ในส่วนของตัวเจ้า HR-V คันนี้นะครับ ต่อมาฝั่งขวานะครับอยากให้ดูงานฝั่งขวา งานฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับ สวยเลย นะครับแม็กสภาพเดิม บันไดด้านข้างนะครับ มีติดตั้งมาให้พร้อมแล้วนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ด้านหลังผมให้ดูนะครับ สามารถทำการพับเบาะนะครับขึ้นมาได้ เพื่อใช้พื้นที่นะครับ ของตัวเจ้าแถว 2 ตรงนี้ครับ จะเหมือนกับตัว Honda Jazz ที่เขาสามารถทำได้ในส่วนของตัวเจ้าแบรนด์ Honda เท่านั้นนะครับ ที่ทำการพับเบาะขึ้นได้ ใช้งานง่ายๆครับ ก็คือทำการพับนะครับ เพื่อทำการล็อกนะครับแล้วเก็บพื้นที่ได้ทั้งสองฝั่งเลย ผมทำการให้ดูนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งสองฝั่งนะครับ พื้นที่ก็จะเหลือ ในการเก็บของครับด้านหลังคอนโซลให้พร้อมนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวเบาะนะครับ ด้านหน้าก็สามารถทำการเอนปรับได้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เบาะนะครับสามารถทำการปรับเอนได้สุดเลยนะครับ เฉพาะของตัวเจ้าแบรนด์ Honda เท่านั้นนะครับ เผื่อเราต้องการเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมในมุมมองของตัวด้านหลังมาถึงด้านหน้าก็ได้นะครับ ต่อมา detail ของนะครับ โครงสร้างให้ดูก่อนโครงสร้าง ผมแกะให้ดูละเอียดเลยโครงสร้างสวัสดิ์เป็นน้ากลมเดิมสวยนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยการขยับ นะครับท่านด้านหน้าด้านข้าง นะครับ ในส่วนของแม็กด้านหน้าให้ดูแม็กด้านหน้า body ถือว่าสวยเลยนะครับ ไม่มีนะครับริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมเก็บงานให้คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ สภาพแม็กเดิมสวยนะครับ ถ้าใคร ชอบในส่วนของตัวรุ่นตัวท็อปกับราคาผ่อนเพียงแค่ 10,000นะครับ กับเจ้า Honda HR-V ครับ ตัวปี 2018 คันนี้นะครับ สามารถโทรนะครับ หรือติดต่อมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลย เดี๋ยวเราพามาดูออปชั่นภายในของตัวเจ้า HR-V ของคันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ภายในนะครับถือว่าออกแบบดีไซน์ออกมาถือว่าได้สวยหรูเลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับก็ฝั่งซ้าย control เกี่ยวระบบของตัวเครื่องเสียงเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ พวงมาลัยนะครับ3ก้านสวยเลยพร้อมโลโก้ของตัว Honda สีแดงแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายปรับ control เกี่ยวตัวเครื่องเสียงนะครับฝั่งขวา นะครับจะเป็นระบบของตัว Cruise Control นะครับตัวนี้จะไม่ใช่ตัว Adaptive Cruise Control นะครับที่แปรผันตามความเร็วล็อกของตัวรถด้านหน้าจะเป็นตัวล็อกความเร็วของตัว Cruise Control ปกตินะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีระบบของการรีเซ็ตนะครับหน้าจออัตราการสิ้นเปลือง trip A trip B นะครับปรับได้จากทางตัวรีเซ็ตด้านล่างเลยสามารถเชื่อมต่อรับสายบางสายจากตัวด้านล่างนะครับระบบ Paddle Shift นะครับเล่นเกียร์มือนะครับมีให้พร้อมกับงานไฟหน้าที่เป็นออโต้พร้อมที่ปัดน้ำฝนเป็นงานออโต้ให้แล้วสำหรับรุ่นตัวท็อปตัว RS นะครับ คอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ สวยนะครับหน้าจอนะครับขนาด 7 นิ้วนะครับเฉพาะรุ่นตัว RS กับตัว EL เท่านั้นครับจะได้หน้าจอ 7 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูถ้าเป็นรุ่นของตัว E จะเป็นหน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว พร้อมกล้องมองหลังสามารถปรับได้นะครับ 3 ระยะนะครับมุมกว้างนะครับมุม ปกติแคบนะครับแล้วก็มุมตัด นะครับมีให้ 3 ระยะนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลย Air Auto นะครับใช้งานง่ายๆนะครับพอระบบของตัวเกียร์ที่เป็นอัตโนมัตินะครับ CVT นะครับแต่ตัวนี้เขาไม่สามารถเล่นระบบของตัวเกียร์ manual ได้นะครับเรามาทำการปรับเล่นในส่วนของตัวเกียร์นะครับที่เป็น Paddle Shift นะครับในกรณีเข้าโหมดของตัว D ได้ครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold ครับมีให้คอนโซลดีไซน์ด้วยงานสี gloss black ดำเงาสวยนะครับตัดด้วยงานโครเมียมนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้นะครับช่องใส่ของนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นวัสดุที่เป็น งานหนังนะครับหุ้มมีแอร์คอนโซลนะครับทั้ง 3 ช่องให้แล้วเกจลิ้นชักมีให้นะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งรุ่นของตัว RS ถ้าเขาจะมีนะครับในส่วนของสรุป นะครับด้านหลังนะครับอันนี้ผมต้องการแก้รายละเอียดของงานสรุปให้เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับที่จะมีนะครับสรุปด้านบนนะครับ ในการเปิดนะครับรับแสงแดดนะครับหรือรับชมวิวนะครับ ด้านบน ฝ้าเพดานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับด้านหน้าด้วยกันครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดนะครับ1เบนซินขนาด 1.8 นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับพื้นฐานของตัวเจ้า Honda ครับ Civic นะครับที่เราคุ้นเคยกับเจ้าแบรนด์ Honda อยู่แล้วนะครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับการดูง่ายๆนะครับในการดูโครงสร้างของตัวเครื่องยนต์คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับแต่ให้ดูเครื่องยนต์ต้องสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยการขันของตัวหัวน็อต นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้คือเครื่องยนต์ของตัว iVTEC ขนาด 141 แรงม้านะครับรองรับน้ำมันที่เป็น E10 E85 ให้แล้วนะครับงานฝากระโปรงอันดับที่2นะครับที่เราต้องดูเนี่ยคันนี้ครับไม่มีรอยแกะนะครับสติกเกอร์มกนะครับ ต้องอยู่ครบนะครับฉนวนความร้อนต้องมีให้สติกเกอร์มกด้านหน้านะครับสภาพของตัวด้านหน้ารูเจาะต้องเดิมๆนะครับฝั่งขวา ให้ดูฝั่งขวานะครับหัวน็อตต้องสภาพเดิม นะครับ ซีลตัวเบ้าโช้คสปอตเปนัสต้องกลมเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือกำลังมองหาเต้าจัวครับ HRV 1.8 RS กันนี้กับราคาผ่อนเพียงแค่ 10,000 นะครับสามารถโทรมาตามเพจด้านล่างได้เลยหรือใครรู้สึกว่าอยากผ่อนนะครับ scope ลงมานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราแนะนำกับตัวเช่าครับ HRV 1.8 ตัว EL นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 100,000 โลนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ 9,800 เท่านั้นนะครับ รุ่นตัวนี้ครับเป็นรุ่นตัวรองท็อปของตัวเจ้านะครับEL ของตัว HRV ไฟหน้าเขาจะเหมือนกันครับเป็นงานไฟ Full LED นะครับมี Daylight ให้พร้อมนะครับแต่กระจังด้านหน้าโครเมียมเขาครับจะเป็นงานโครเมียมเรียบๆนะครับจะไม่ดุดันเหมือนตัวเจ้าโถตัว RS ที่ลงเงาสีดำมานะครับ ในส่วนของตัวไฟฝั่งขวาสภาพเดิมสวยใสและก็ไฟตัดหมอกเขาจะไม่ใช่งาน LED นะครับจะเป็นงานตัดหมอกของตัวฮาโลเจนธรรมดาเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับให้ดูด้านข้างแม็กเขาจะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับส่วนของตัวรุ่นรองท็อปนะครับจะเป็นแม็กนะครับ 5ก้านปัดเงาด้านในเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับงานเบรกดิสเหมือนกันแต่ยางจะเป็นยางโยโฮมานะครับปี 2020 นะครับแต่ถ้าลูกค้ามาดูแล้วนะครับรู้สึกว่ายางแข็งเกินไปเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับซีรีส์ยาง 215 ความหนา 55 เป็นยาง R17 สภาพโช้คเดิมสวยนะครับ ไม่มีรอยนะครับซึมรั่วของตัวมันโช้คนะครับคิ้วโป่งนะครับซุ้มล้อจะเป็นงานสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับ Honda Lane Mod รุ่นของตัว EL ก็จะมีมาให้เหมือนกันนะครับ Honda มุมอับสายตากรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมนะครับ ระบบของตัว Keyless Go ก็มีให้เหมือนกันแต่ด้ามจับงานนะครับเป็นงานโครเมียมให้แล้วนะครับ ให้ดูโครงสร้างของตัว แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้าย รอยสปอตเป็นน้ากลมเดิมนะครับด้านบน นะครับด้านข้าง ถือว่าเดิมนะครับที่ robot อยู่ครบสติ๊กเกอร์ nameplate นะครับอยู่ครบนะครับ แผงประตูด้านหน้าให้ดูนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับไขนะครับ วัสดุหนังด้านข้างถือว่าสวยเลยนะครับเป็นเกรดหนังพรีเมียมตัดด้วยงานสีครีมให้แล้วนะครับวัสดุใช้งานได้ที่ด้ามเปิดประตูปกตินะครับ ด้านท้าย แกะให้ดูนะครับละเอียดเลย รอยสปอตเป็นน้ากลมเดิมนะครับด้านบน ด้านข้างนะครับถือว่าสภาพเดิมสวยนะครับเบาะสามารถทำการพับได้นะครับเหมือนกันครับรองรับของตัว ISOFIX ให้แล้วทั้งสองฝั่งนะครับก็คือสามารถทำการล็อกพื้นที่ใช้สอยของตัวด้านหลังได้นะครับ งานด้านท้ายนะครับให้ดูนะครับ เป็นงาน LED เหมือนกันนะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดแล้วนะครับ งานฝาท้ายถือว่าเดิมสวยเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยของการถอดของตัวงานฝาท้าย นะครับ ทั้งสองฝั่งฝั่งขวาฝั่งซ้าย ถ้าลูกค้าท่านใดอยากลด segment ของการผ่อนลงมาครับ เหลืออยู่ที่ประมาณ 9,800 กับตัวเจ้าโฉม HR-V 1.8 EL คันนี้นะครับ สามารถทักนะครับ หรือว่าแชทมาตามเบอร์เพจด้านล่างได้เลยนะครับ ให้ดูฝั่งนะครับ ฝั่งขวา สภาพเดิมนะครับ สวยนะครับ ภายในเบาะเดิมๆตึงๆนะครับ มีที่พักแขนให้พร้อมตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับทั้งสองรุ่นก็ดีที่พักแขนนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังผมทำการนั่งให้ดูนะครับ ถือว่านั่งสบายนะครับในการนั่งครับพื้นที่ของตัวใช้สอยของตัวด้านหลังนะครับยังเหลือพื้นที่หรือเก็บในการ นั่งนะครับ แล้วก็สามารถทำการปรับระดับของตัวเบาะลงไปได้หนึ่งระดับ นะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับมาให้ดู สภาพ body เดิมสีสันเดิมสวยนะครับ เป็นงานสีเทาดำนะครับแม็กเดิม ไม่มีปีล้อฟุตบาทนะครับโช้คแฮมเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฟังก์ชันข้างในของตัวเจ้าตัว EL นะครับที่แตกต่างกับตัวโฉม RS นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการให้สตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้ ในส่วนของตัวเจ้า RS นะครับกับตัว EL จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับให้แล้วเฉพาะเจ้าตัว E เท่านั้นที่จะไม่มีเบาะปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเหมือนกันครับ3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ Paddle Shift มีให้นะครับปุ่มรีเซ็ตของตัวหน้าจอปรับมีให้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับระบบ Cruise Control มีให้ไฟหน้าออโต้เหมือนกันครับมีให้ครบแล้วนะครับ แต่ว่าดีไซน์ครับนอกเหนือจากตัวนี้คือตัว EL ที่ไม่มีคือตัวสลูป เฉพาะตัว RS เท่านั้นที่มีครับ Honda Lane Boss ครับเขามีให้เหมือนกันเฉพาะตัวเจ้า RS กับตัว EL นะครับแต่ตัว E จะไม่มีนะครับคอนโซลด้านหน้าวัสดุเดิมนะครับเป็นตัดด้วยงานสีครีมนะครับ Air Auto นะครับมีกล้องมองหลัง นะครับ ปรับระดับได้เหมือนกันทั้ง 3 ระดับมีให้ครบนะครับของระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น CVT ตัดด้วยงานลายครับ Gloss Black นะครับแล้วก็ด้านขอบนอกจะเป็นงานสีครีมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากระจกมองหลังนะครับลืมเลยนะครับกระจกหลังตัวนี้จะเป็นตัวออโต้ตัดแสงออโต้เฉพาะรุ่นตัว RS กับตัว EL เท่านั้นนะครับ ในส่วนของข้างในถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพานะครับไปดูรุ่นของตัว E ด้วยกันนะครับ ถ้าใครอยากผ่อนสบายครับประมาณ 9,300นะครับดูไว้เป็นรุ่นของตัว E ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวโฉมไม่เช้งจะมีปรับเปลี่ยนจากรุ่นปกติที่เป็น 4 รุ่นนะครับ ให้เหลือ 3 รุ่น ตัวนี้กับตัว E ครับตัวเริ่มต้นของตัวเจ้า Honda ไฟด้านหน้านะครับเขาจะเป็นงานไฟครับที่เป็นนะครับโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะครับจะเปลี่ยนดีไซน์จากตัว Full LED เป็นหลอดลูกแก้วให้เรียบร้อยครับ Daylight ครับมีให้จะด้านหน้าโครเมียมนะครับแต่ตัดหมอกเขาจะไม่มีให้นะครับ งานฝากระโปรงสภาพเดิมนะครับ สวยนะครับ แต่คิ้วโป่งซุ้มล้อเขาจะเป็นงานพลาสติกสีดำด้าน จะไม่เหมือนของตัวรุ่น RS ที่เป็นสีงานดำเงา แม็กจะได้โฉมเดียวกับรุ่นของตัว EL ให้แล้วนะครับเบรกติดทั้ง 4 ล้อนะครับ ยางมิชลินนะครับคันนี้จะเป็นยางมิชลินซีรีส์อยู่ที่ 215 ความหนา 55 เป็นยาง R17 นะครับ รู้สึกว่ายางครับคันนี้จะได้เป็นยางปี 23 แล้วนะครับ สภาพโช้ค เดิมสวยนะครับ เดี๋ยวรองาน body บางๆนะครับ ตัว Honda Lane Boss จะไม่มีใช้โฉมของรุ่นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่กระจกภาพไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้แล้วนะครับ ในส่วนตัวระบบ Keyless Go นะครับมีให้นะครับ Smart Entry นะครับมีให้แล้วนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเป็นหน้ากลมเดิมนะครับ ด้านบนนะครับด้านข้าง นะครับคีบ robot อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ nameplate อยู่ครบหัวน็อตไม่มีรอยขยับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ งานแผงประตูวัสดุสวยเดิมนะครับ เป็นงานเกรดนะครับที่เป็นหนังพรีเมียมแล้วนะครับวัสดุใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ body ครับ ว่าด้านหลังเป็นงานเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนการทำการพับเบาะพื้นที่ใช้สอยได้เหมือนกันทั้งสอง ทั้งด้านหลังทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้ดูโครงสร้างของตัวด้านหลังสภาพเดิม นะครับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับคีย์ robot อยู่ครบนะครับ ถ้าใครอยากผ่อน segment ที่ลงมาสักประมาณ 9,300นะครับกับตัวโฉมรุ่นตัว E นะครับ ผมแนะนำคันนี้กับเจ้า Honda HR-V 1.8 ตัว E นะครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นงานไฟ LED ให้แล้วนะครับ ก็กล้องมองหลังเขามีให้เหมือนกัน งานสปอยเลอร์ shark fin มีให้ครบนะครับ ตัวกันชนท้ายจะเป็นงานพลาสติกครับสีดำแล้วนะครับ เหมือนกันครับด้านท้ายนะครับ โครงสร้างเดิมสวยนะครับ ฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีขยับ ฝั่งขวาเดิม ห้องโดยสารเดิมๆนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ชุดประแจแม่แรงครับด้านหลังนะครับ มีให้เหมือนกัน นะครับ ให้ดู body ต่อมานะครับของตัวงานฝั่ง ขวา สภาพตัวถังบางเดิมครับแม็กไม่มีรอยฟุตบาทเลยนะครับ ภายในนะครับ ถือว่าเดิมสวยนะครับ body โครงสร้างเดิม นะครับ สภาพเดิมพลาสติกนะครับ วัสดุที่เป็นหนังพรีเมียมมีหุ้มให้ นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เจ้าตัวภายในของตัว 1.8 ตัว E คันนี้ ดีกว่าครับ เจ้าตัว 1.8e นะครับ อันนี้เขาอาจจะเป็นตัวที่เดินรถต้นตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็คือ ตัวปรับเช็ค onboard ของตัวหน้าจอนะครับ ที่พวงมาลัยตัวนี้ตัวเริ่มต้นก็จะไม่มีนะครับ แต่ Paddle Shift มีให้นะครับ cruise control มีให้นะครับพวงมาลัย 3 ก้าน multifunction นะครับ ปรับ control เครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ กล้องมองหลังเขามีให้เหมือนกันปรับได้ 3 ระดับ แต่ตัว Honda Lane Boss ในกรณีตีไฟเลี้ยว ด้านข้างเขาจะไม่มีให้นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลกับราคาผ่อนเพียงแค่ 9,300 เท่านั้นนะครับ Air Auto นะครับมีให้ปุ่ม Engine Start Stop กุญแจ Keyless นะครับพร้อมระบบตัวเกียร์ CVT เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้เหมือนกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นวัสดุสีดำปกติเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังจะเป็นตัดแสงนะครับ manual นะครับสลูปไม่มีให้นะครับ แต่เฉพาะตัวเจ้าตัวที่เป็น EL กับตัว S จะเป็นงานตัดแสงออโต้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ของคันนี้ดีกว่านะครับ ให้ดูครับสภาพเครื่องยนต์ นะครับ เดิมสวย นะครับ สภาพเครื่องยนต์สภาพเดิม นะครับ ไม่มีรอยซึมรั่ว หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ ในส่วนของตัวงานหัวน็อต ดูง่ายๆครับ ฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ครบงานฝาโปร่งชนความร้อนมีให้สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ งานฝั่งขวา สภาพเดิมนะครับ งานเบ้าโช้คระบบชุดเบรก ABS ครับมีให้นะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมทำการเช็ค CA ให้เบื้องต้นนะครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดกำลังมองหาตัวเลือกของตัวเจ้า SUV นะครับ Crossover นะครับ ในราคาที่ย่อมเยานะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแบรนด์ยอดนิยมของตัว Honda ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมครับตัวท็อปครับตัว RS ครับอยู่ที่ราคาครับ 599,000 บาทคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 10,000 เท่านั้นนะครับหรือจะเป็นรุ่นโฉมตัว EL นะครับคันนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 589,000 บาทไปโฉมรุ่นนะครับของตัวปี 20 นะครับจะผ่อนอยู่ประมาณ 9,800 หรือจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้นะครับตัวปี 20 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 โลนะครับคันนี้ผ่อนอยู่เพียงแค่ 93,000 นะครับสามารถครับทักแชทครับหรือรายละเอียดมาตามเบอร์ด้านล่างเลยครับวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดครับชมรถสวยของทางบริษัทเพชรยนต์คันต่อไปครับวันนี้ทางเม้งครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ